ค่ะ และนี่คือคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 52/18 ถนนธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปกติแล้วเราจะมีการนมัสการและเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าในทุกวันอาทิตย์ ซึ่งมีพี่น้องจากหลายหมู่บ้าน หลายตำบลของอำเภอเมืองบุรีรัมย์มานมัสการพระเจ้าร่วมกัน สำหรับวันนี้เป็นอีกวันที่ทีมงานในคริสตจักรออกเดินทางร่วมกับพี่น้อง เพื่อที่จะไปรับใช้พระเจ้า และประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของ Jesus Christ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยจะมีกิจกรรมและละครให้กลุ่มนักเรียนพร้อมทั้งอาจารย์ที่โรงเรียนภัทรบพิตรได้ชม สำหรับโรงเรียนภัทรบพิตรเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ซึ่งเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัย
เยี่ยมมากเลย แอดก็มาอุ้มก็มาติ๋มก็มานายก็มาโจ้ก็มาดีจังเลยคุณรู้จักตั้งหลายคนน่ะเอาล่ะวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับลูกอูลูกโจ้ลูกนายลูกแอดน่ะเป็นวันพิเศษสำหรับทุกๆคนเลยเรามีอะไรบางอย่างที่จะเอามาให้แต่ว่าตอนนี้หลับตาไว้หลับตาทั้งสองไม่ใช่หลีนะคะหลับตาก่อนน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 ะแล้วถ้าเพื่อนออกมาแล้วเพื่อนบอกให้ลืมตาตอนนี้อย่าเพิ่งลืมตานะหลับตาเอาไว้หลับตาเอาไว้และตะโกนเรียกชื่อเพื่อนสองคนให้หน่อยสิเรียกโกโก้จีจี้โกโก้จีจี้เรียกแบบนี้นะพร้อมหรือยังเรียกได้โกโก้จีจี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 ้
เคยเห็นไหมคะ โอ้นะคะต่อไปเดี๋ยวพี่อลีนะคะนี่ชื่อพี่อลีนะคะจะพาน้องๆมาเล่นเกมกันนะคะเกมนี้เรียกว่าเกมอะไรนะคะเมื่อกี้ แยกให้ออกไงคะเกมแยกของง่ายๆนะคะเดี๋ยว ขอเป็น น้องผู้ชายนะคะคนที่1ถึงคนที่10ยืนขึ้นเลยค่ะ เอาเร็ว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 เอาเพื่อนเชียร์ด้วยค่ะเชียร์ด้วยค่ะเชียร์ด้วยค่ะเอาเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ฝ่ายผิดฝ่ายผิดค่ะฝ่ายผิดใส่กล่องให้ถูกค่ะ อันนี้ฝ่ายถูกนะคะอันนั้นฝ่ายผิดค่ะเครื่องหมายผิดเอาไปไว้ทางนู้นครับ เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเร็ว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 โอ้ เอาทีละใบค่ะทีละใบ เอาทีละใบค่ะ ทีละใบลูกทีละใบ เอาทีละใบเอาทีละใบนะคะ เอาทีละใบ เอา เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้านะคะ ยื่นให้เพื่อนทีละใบนะคะทีละใบค่ะทีละใบค่ะให้เพื่อนทีละใบลูก อ้าวนะคะเร็วเข้าลูกเร็ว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 ทีละใบลูกทีละใบ หมดหรือยังเร็ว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 ดังๆค่ะไม่ได้ยิน โอ้พระเจ้าพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่านะคะ พระเจ้าดีเลิศไม่มีที่ติพระองค์ทรงบริสุทธิ์นะคะไม่เคยทำบาปเลยนะคะ พระเจ้าจึงเป็นฝ่ายอะไรคะ ฝ่ายถูกคือใครคะ พระเจ้าเป็นฝ่ายไหนคะ ใครเป็นคนที่ทำถูกต้องที่สุดคะ เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะทีนี้นะคะถ้าสมมติว่าพระเจ้าเป็นฝ่ายถูกน้องๆคิดว่าตัวเองควรจะอยู่ฝ่ายไหนคะ ของเวที ฝ่ายไหนคะ ฝ่ายไหนคะ ฝ่ายถูกใช่ไหมคะไหนคะว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกยกมือ ยกมือเลยลูกไม่ต้องกลัวนะคะ เรามาดูนะคะว่านะคะ นะคะ ฝ่ายผิดเป็นใครคะ เป็นตัวเราไหนไหนตัวเราลองชี้ตัวเราสิคะ นะคะตัวเรานะคะตัวเราเป็นฝ่ายไหนคะ ฝ่ายผิดนะคะเช่นความผิดก็คือที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์นะคะอันดับแรกเลยนะคะไหนใครเคยขโมย ใครเคยโกหกนะคะนั่นแหละคือความผิดเล็กๆน้อยๆของเราก็จะนำไปสู่ความผิดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ฝ่ายไหนคะ ฝ่าย ผิดเราอยู่ฝ่ายไหน ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความผิดจึงทำให้เรา ถูกแยกออกจากพระเจ้านะคะแล้วเราก็มีความบาปขวางกั้นเราระหว่างกับพระเจ้าแล้วเราจะสามารถข้ามจากฝ่ายผิดไปถึงฝ่ายพระเจ้าได้ไหม นะคะเรามาดูช่วงต่อไปได้เลยค่ะ
อ้าวเป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะเมื่อกี้ เรียกว่าเกมอะไรนะคะ นะคะไม่มีการร้องไห้นะคะ แล้วในเมื่อเราอยู่ ฝ่ายผิดเราจะไปหาพระเจ้าได้ยังไงนะคะ พี่แม่จะให้ผู้ช่วยสองคนนะคะช่วยสร้างสะพาน ที่จะข้ามไปฝั่งของพระเจ้านะคะ ได้ไหม ได้ไหม เชียร์หน่อยแล้วได้ไหมเชียร์เพื่อนหน่อยแล้วเพื่อนจะสามารถ สร้างได้ไหม ได้ไหม ช่วยเชียร์เพื่อนหน่อยแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วช่วยกัน ตรงนี้เป็นเหวลึกนะคะตรงนี้เป็นบึงไฟนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ไม้กางเขนคือ เป็นหนทางเดียวนะคะที่พระเจ้ารักมนุษย์นะคะรักเราทุกคนรักเด็กๆด้วยนะคะที่จะพาเราไปถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้นะคะในเมื่อมนุษย์ทำบาปทำผิดนะคะ แล้วความผิดความบาปที่เราทำพระเยซูเข้ามาจ่ายราคาความบาปให้กับเราคือมาตายหรือมาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนนะคะเพื่อเรามารับความผิดบาปให้กับเรานะคะแล้วก็พระเยซู
อ้าว ทุกคนมองเห็นใช่ไหมคะ เราจะอ่านพร้อมกันนะคะอ้าว
เริ่มจากด้านนี้นะคะ หนึ่งสองสามเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระ Jesus Christ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โรมบทที่ 6 ข้อที่ 23นะคะทุกคนจำไว้นะคะเดี๋ยวพี่จะให้ แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระ Jesus Christ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โรม